ขยับแล้ว คูแล้วครับนกป่าคูครับ ขยับแล้วครับนกป่าขยับแล้วครับ มีลุ้นครับ มีลุ้นครับ ยังไงครับ กระโดด ครับสวัสดีครับ บี เค ฟาร์มนกเขาใหญ่ครับวันนี้มากับอาจารย์ นัทนะครับแล้วก็อาจารย์ต้านะครับ ตอนนี้ติดฝนครับ ก็หลังจากฝนหยุดนะครับเราก็ได้ขยับเอานกขึ้นนะครับข้างๆที่เราอยู่นั่นแหละครับ นกป่ายังไม่มานะครับ เพราะว่านกต่อเพิ่งเริ่มขันนะครับ ก็มาลุ้นกันครับวันนี้หลังจากฝนตกจะได้แต้มไหมครับ ช่วงนี้พายุเข้าครับ นี่ครับ ตอนนี้เจ้าโซโลก็เอานกป่าเข้ามาเลยครับโอ้โซโลทำไงโอ้ตกใจโซโลครับขขยับใหญ่เลยครับโซโลมองเห็นหรือเปล่า มองเห็นหรือเปล่า เอาเริ่มมองเห็นแล้วทำไงต่อครับโซโลครับ เอา ใส่ขนไปงั้นครับ เอามีอีกตัวนั่งอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ my god มีสองตัวครับ คู่หนึ่งเลยครับ วันนี้ก็ขึ้นทั้งสามตัวนะครับสายไฟเส้นเดียวกันนะครับมีของ อาจารย์ต้า อาจารย์นัทแล้วก็ของผมครับเจ้าบุญเลิศของอาจารย์นัทจะอยู่ซ้ายมือครับมันบังต้นไม้ครับมองไม่เห็นครับ นี่ไงครับเสียงเจ้าเต็งหนึ่งครับ ขู่แล้วครับ ดึงใหญ่เลยครับดึงใหญ่เลยครับ จะขยับไปหาเจ้าเต็งหนึ่งหรือไม่ครับ โอ้เสียงรถครับ อ้าวทำไงนี่เจ้าโซโลครับ โซโลก็ เป็นไงตั้งแต่โดนเหยี่ยวมาทำท่าแปลกๆครับ หรือว่าเปียกฝนครับโอ้โหเต็งหนึ่งดึงใหญ่เลยครับเต็งหนึ่งครับตั้งสับตั้งคูครับ หนุนด้วยครับมีหนุนคูด้วยโอ้โหสุดจัดครับตัวนี้ แต่นกป่ายังนิ่งครับนกป่ายังนิ่งครับ โอ้มีลุ้นอีกแล้วครับ จะเข้าของใครครับ ถ้าเต็งหนึ่ง ดึงแล้วไปก็เสร็จเต็งหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังนิ่งอยู่ครับ ของผมบุญเลิศก็เดินก็ต้อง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 อยู่ครับตอนนี้ได้ยินแต่เสียงเดินกรอกกรอกกรอกอยู่ ครับ ส่วนเจ้าโซโลครับ สะบัดขนอย่างนั้นครับ เห็นสาวหรือเปล่าไม่รู้ครับหรือว่าหนาวขนนะครับ ยังมีลุ้นทั้งสามตัวครับนกป่ายังไม่ขยับครับ จะเข้าตัวไหนครับ อ้าว เจ้าบุญเลิศโยนครับขึ้นแล้วจะไปหาบุญเลิศไหม เสียงสัญญาณไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เหมือนไม้อยู่ใกล้นกไปครับ ยังไงต่อครับ นี่ครับบุญเลิศอยู่ขวามือสุดนะครับ โซโลอยู่กลางครับ เต็งหนึ่งอยู่ซ้ายมือสุด ครับ โยนเรียกไปครับ ทำไงต่อครับ โอ้สัปดาห์นี้ ฝนตกทั้งสัปดาห์เลยครับ เปียกกันทั้งนกทั้งคนครับหาที่หลบแทบไม่ทันนะครับ อืมเจ้าของบ้านมาแล้วครับ เพิ่งออกมาจาก ในบ้านนะครับ เอา นกจะยินเสียงนกป่าคูแล้วครับขยับมาแล้วครับขยับมาแล้วครับ ทางซ้ายมือครับทางซ้ายมือครับ เอาบุญเลิศ บุญเลิศเจอแล้วครับบุญเลิศเจอแล้วครับ หอยต่อครับ เอา สับสิครับ มีลุ้นแล้วครับ มีลุ้นแล้วครับ เอาสิครับ หืมขยับมาแล้วครับขยับมาแล้วครับ ทางซ้ายครับทางซ้าย ขยับกล้องดูนิดนึงครับเอานี่ไงถึงแล้วนี่ไงใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วขยับแล้วครับโอ้นกป่ายังเปียกฝนอยู่เลยครับ แต่ใจมากครับ เอาแล้วครับ เอาเดี๋ยวทนไหวไหม ทนไหวไหม ทนไหวไหม อ๋อเรียบร้อย สุดยอดแล้วครับ ดึงมาจนได้ครับเจ้าบุญเลิศนะครับดึงข้ามจากโซโลมา เข้าพะเนียดตัวเองได้ครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม ครับผมก็เดี๋ยว ให้อาจารย์นัดไปเอาตัวมาดูครับว่าตัวน่าเลี้ยงไหมครับ จาน จานหน่อยนกเปียกน้ำครับ <laughs> หลังฝนตก ลายคงดูไม่ได้นะ
ไล่เบิ่งบ่ได้เด้ครับ
แตกซะ โอ้โหเสีย
เสียงกลางลง
นกเสียงกลางโอ
โอ้มันเบิ่งบ่ได้
้ ขนร่วงหมดเลยครับขาก็ดูไม่ออก โอ้ขาใหญ่เนาะ
นกโซนนี่วะ ผูอยู่ครับ โอ้ สร้อยคอไหม
สวย รอบคอไหมเนี่ย
สร้อยคอเกือบ บ่บ่เกือบ ข้อจอดดีไหม สร้อยคอเลิกดี นก
สุดครับสุด โอ้ผมมันเปียกฝนซื่อๆวะหรือว่ารอบคอ
เกือบเกือบ
ฮะ
เกือบรอบ
เอา
เกือบรอบครับ นิ้วเดียว
เออ
โอ้ขนมุนแห้งเบิ่งบ่
ก็โอเคครับผม หลังจากได้นกเปียกน้ำไปแล้วนะครับ เราก็จะเคลื่อนที่เพื่อไปหาไม้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆของทางช่องนกเขาใหญ่บีเคฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ